สวัสดีครับ คุณเคยตั้งใจจะเริ่มทำอะไรบางอย่างไหมครับ แล้วสุดท้ายก็จบลงที่ไว้พรุ่งนี้แล้วกัน บางทีมันก็แค่การล้างจานที่หมักไว้ ตอบอีเมลที่ควรตอบไปตั้งแต่เมื่อวาน หรือเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ ที่อยู่ในหัวมานานแล้ว แต่ก็ยังไม่ได้เริ่มเสียที คุณไม่ได้อยู่คนเดียวหรอกครับ เพราะอาการนี้มีชื่อเรียกอย่างเป็นทางการว่าการผัดวันประกันพรุ่ง วันนี้เราจะมาชวนคุยกันแบบเข้าใจง่าย ๆ ว่าทำไมเราถึงชอบผัด และเราจะเลิกผัดได้ยังไง โดยที่ไม่ฝืนตัวเองจนหมดแรง ผัดเพราะขี้เกียจหรือเพราะกลัว หลายคนมองว่าคนที่ผัดวันประกันพรุ่งคือขี้เกียจ แต่จริงๆ แล้วเบื้องหลังมันซับซ้อนกว่านั้นเยอะครับ นักจิตวิทยาทิมพิกคิวเคยบอกว่าการผัดวันประกันพรุ่ง มันไม่ใช่ปัญหาเรื่องการจัดการเวลา แต่เป็นปัญหาของการจัดการอารมณ์ เช่น กลัวว่าทำไปแล้วจะไม่ดีพอ กลัวคำวิจารณ์ หรือแค่รู้สึกไม่พร้อม แล้วก็หาข้ออ้างเพื่อไม่ต้องเริ่มสักที สมองเราชอบหลีกเลี่ยงความรู้สึกไม่สบาย เราก็เลยเลือกทำอย่างอื่นที่ดูมีเหตุผล ทั้งๆที่รู้ว่ามันคือการหนีนั่นแหละครับ เทคนิคง่ายๆที่ใช้ได้จริง ไม่ต้องเปลี่ยนชีวิตทันทีครับ เริ่มแค่นิดเดียวก็พอ 1. แบ่งงานให้เล็กลง แทนที่จะตั้งเป้าว่าต้องเขียนรายงานให้เสร็จวันนี้ ลองเปลี่ยนเป็น เขียนแค่ย่อหน้าแรกให้ได้ก่อน งานที่ดูยากจะกลายเป็นงานที่พอทำไหว 2. กฎ 2 นาที ถ้าอะไรทำเสร็จใน 2 นาทีให้ทำเลย เช่น ล้างแก้ว กดตอบอีเมล เก็บของเข้าที่ สิ่งเล็กๆ แบบนี้ทำให้เรารู้สึกว่าเราเริ่มต้นแล้ว 3. เทคนิค pomodoro ทำงาน 25 นาที แล้วพัก 5 นาที ครบ 4 รอบ พักยาว 15 นาที เป็นวิธีช่วยให้สมองไม่ล้าเกินไป และเรารู้ว่าควรพักตอนไหน แทนที่จะไถมือถือแบบไม่มีเป้าหมาย 4. สัญญากับคนอื่น บอกเพื่อนว่าฉันจะส่งงานคืนนี้ แล้วให้เขาถามกลับตอน2 ทุ่ม แรงกดดันแบบนี้ไม่ได้ร้ายเสมอไป บางทีมันช่วยให้เรามีแรงฮึด 5. จัดสภาพแวดล้อม เอาสิ่งรบกวนออก เช่น ปิดแจ้งเตือนมือถือ วางขวดน้ำไม่ใกล้ตัว เตรียมโน้ตกับปากกาให้พร้อม บางครั้งที่เราไม่เริ่ม เพราะมันยังไม่พร้อมจะเริ่ม การสร้างระบบสนับสนุนให้ตัวเอง คุณไม่ต้องสู้คนเดียวหรอกครับ ลองจดบันทึกว่าวันนี้คุณทำอะไรไปแล้วบ้าง แม้จะเล็กน้อย แต่อย่างน้อยคุณก็เริ่มแล้ว หรือใช้ Bullet Journal แอปติดตามเวลา สิ่งเหล่านี้ทำให้คุณเห็นภาพรวมว่าคุณกำลังก้าวไปข้างหน้าอยู่ หาบัดดี้ที่มีเป้าหมายคล้ายๆกัน มาคอยเตือน พูดคุย แลกกำลังใจกัน แค่นี้คุณก็ไม่รู้สึกโดดเดี่ยวในเส้นทางนี้ เรื่องเล่าจากคนที่เคยผัดมาก่อน เลโอนาร์โด ดาวินชีใช้เวลาหลายปีในการสร้างผลงาน แต่เขาไม่ได้ปล่อยให้อารมณ์ชั่ววูบมาขัดขวาง เขาแบ่งงานให้เล็ก ตั้งเป้าเป็นช่วงๆ แม้จะใช้เวลานาน แต่เขาก็ทำมันจนสำเร็จ นีล เกแมน นักเขียนผู้โด่งดัง เคยบอกว่าเขียนวันละ 1,000 คำ ไม่ว่าจะอยากหรือไม่อยาก เพราะถ้ารอให้อารมณ์พร้อม มันอาจไม่พร้อมสักที สิ่งเหล่านี้แสดงให้เห็นว่า ความต่อเนื่องสำคัญกว่าความสมบูรณ์แบบ เลิกผัด เริ่มได้แม้จะยังไม่พร้อม คุณไม่จำเป็นต้องเลิกผัดแบบเป๊ะๆ แค่เริ่มจากหนึ่งอย่างที่ทำได้ในวันนี้ อาจไม่ต้องทำให้เสร็จ แค่เริ่มก็เพียงพอ ขอให้คุณรู้ไว้นะครับว่าไม่ใช่แค่คุณคนเดียวที่เคยผัด แต่คุณมีทางเลือกที่จะเปลี่ยนแปลงวันนี้ได้ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้ากับพวกเรา เรียนรู้ไป รักไป ขอบคุณที่ฟังมาถึงตรงนี้ครับ